ชาตินี้เทอญ
เนี่ยเฮาคิดทบทวนลองเบิ่งชีวิตที่ผ่านมา ตลอดชีวิตนี่มีแต่เวลาหาเงิน เนาะหาเงิน หาไปหามาก็เอาเงินนั่นแหละมารักษาสุขภาพอยู่คือเก่านั่นแหละ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้รู้ความจริง บุญเท่านั้นเปลี่ยนแปลงได้หลายสิ่งได้หลายอย่าง ทั้งทางด้านสติปัญญา และก็แก้ไขปัญหาเหตุการณ์ การดำรงชีวิตต่างๆ บุญนี่สิมาสามารถแก้ไขสิ่งที่ เฮาหาอยู่หากินหรือว่าบ่เป็นไปได้ ดังใจ เพราะว่าเฮามีบุญถ้ามีบุญแล้วเฮาก็อุทิศให้อย่างเช่นสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ การอุทิศบุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลายบ่มีประมาณเป็นการผูกมิตรเบิดทั่วไปเลยคำว่าสัตว์ทั้งหลาย เป็นแต่ผู้ถึงพระอรหันต์เท่านั้นแหละจังบ่ได้มีคำว่าสัตว์ นอกนั้นเป็นสัตว์อยู่ยังเพราะว่าไม่มีตัณหาอยู่แล้วเอิ้นว่าสัตว์ นี่เฮาก็เป็นการผูกมิตรไว้ <coughs> ต่อมาเฮาก็อุทิศให้พ่อให้แม่ญาติพี่น้อง เทวดารักษาเจ้าของแน่ แล้วก็ เจ้ากรรมนายเวรนี่สำคัญเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้อุปสรรคขัดขวางต่างๆเฮ็ดให้เฮา หาอยู่หากินบ่ได้บ่มีล้มเหลว จังซี่ก็เพราะว่ากรรมเก่าที่เฮาเฮ็ดไว้เฮาบ่รู้ ว่าเจ้าของเคยเฮ็ดไว้ยามใด มันจังสิเป็นต่อมาเฮามาปฏิบัติธรรมนี่ถึงว่า ให้ทานรักษาศีลแล้วก็มาภาวนาอันนี้ เพื่อแก้ไขที่ปลายเหตุในปัจจุบันในชีวิตของเจ้าของเองก็คือว่าอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเมื่อเขาอโหสิกรรมให้เฮาแล้ว งานต่างๆที่เคยขัดข้องขัดขวางเป็นไปได้ยาก หรือว่าล้มเหลวต่างๆก็สิเกิดดีขึ้นดีขึ้นของมันเองดอก อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเชื้อโรคในกายคนที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นออดๆแอดๆอยู่เรื่อยๆนะ ถ้าเฮามาเรื่อยๆของเฮาเองคือกัน เขาก็ถอนความอาฆาตนะ ถอนความอาฆาตออก โรคในกายมันก็ค่อย จากหนักๆก็เบาลงได้จากเบาๆก็หายไปได้ นี่แหละจังว่าจะพากันทุ่มเทเวลาในชีวิตทั้งเบิดนะ หาแต่เงินหลาย เอาสองอย่างให้มันได้พร้อมกันโลดไปหยัง ทางนี้ถ้าตัดออกจากโลกมาแล้ว ตัดออกจากการหาเงินมาแล้วก็มาทุ่มเททุ่มเบิดใจในขณะเดียวนี่แหละ ขณะชั่วโมง2ชั่วโมงที่เฮานั่งอยู่เดียวนี่แหละฟังธรรมอยู่เดียวนี่แหละ บ่แม่นว่าใจยังหาเงินอยู่เด้ ก็ในเมื่อว่าเฮาสละเวลาส่ำนี้แล้วก็ให้ทุ่มเทกับมันนะ ในชั่วโมงนี้ 2 ชั่วโมงนี้ จั่งซี้นะ ให้ทุ่มเทให้สุดใจ เพราะว่าทั้งเบิดตั้งแต่เฮาตื่นขึ้นจนว่าฮอดยามมื้อแลงสิมานอนอีกเทื่อหนึ่งน่ะ คิดหาแต่เงินอยู่แล้ว บ่ได้คิดเรื่องอื่นเลย คิดหาความฮั่งความรวยอิหยังหั่นน่ะ สุดท้ายในการหาเงินมาก็ป่วยไปนำ อิหยังไปนำ มีหลายอย่าง ก็เอาเงินนั่นแหละไปรักษา ที่หามาได้ บาดนี้ถ้าเฮามาปฏิบัติธรรมพร้อม หาเงินไปพร้อม โรคในกายบ่มีแล้ว เงินก็สิเหลือเก็บ เงินก็สิมีพอได้ใช้ เพราะว่ามันบ่ได้เอาไปใช้ทางรักษาโรค เอาบุญตัวนี้เป็นเครื่องชดเชยซึ่งกันและกัน ในโรคภัยไข้เจ็บขันธ์ห้ามันเป็นกรรมเก่า เป็นภาชนะรองรับเศษกรรมทั้งหลายที่เฮาเฮ็ดไว้ ถ้ามีบุญไปแล้ว อุทิศไป อุทิศไป โรคในกาย ดีบ่ดีผู้ที่ทำสมาธิ สามารถเฮ็ดฌานให้เกิดขึ้นได้ หรือแค่เฉียดฌานนี่ก็ตาม สามารถเอากำลังของอาการปีตินั่นน่ะ ไปรักษาโรคให้หายขาดก็ยังได้เลย ผู้หลายๆคนอยู่ในนี่ก็เฮ็ดได้หลายคนพอแฮง บ่จำเป็นต้องได้ไปเสียเงินนั่น เห็นบ่ล่ะ แม่นเงินหามาได้แล้วก็ยังอยู่ เอาไปใช้อย่างอื่น อันนี้ถ้าใช้กับร่างกายนี่ มันอยากหนักเติบอยู่ ทั้งเสียเวลาไปโรงพยาบาล ทั้งเสียเงินที่หามาได้ แล้วก็ทั้งเดือดร้อนวุ่นวายในญาติพี่น้องทั้งหลาย บัดนี้เฮามาเสียเวลาแค่ว่ามามื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง มันสิเป็นหนักหนาอีหยัง สละเต็มที่ แต่ว่าหลายๆคนคำว่าความพร้อมในการปฏิบัติธรรมบ่มี บ่มีเด้อ มีแต่ความฝืน ฝืนมา บืนมา พยายามเฮ็ดให้มันชิน แต่ว่าบ่มีเวลานี่ คำว่ามีเวลาแล้วก็พร้อมนี่ บ่มีก็แล้วกัน สำหรับกองกิเลสตัณหา บ่มีพร้อม พร้อมแล้วเด้อ สิไปปฏิบัติธรรม บ่มีจักคน เป็นลักษณะนั้น บัดนี้เฮามาเทียบใส่พร้อมแล้วเด้อที่สิป่วย ก็บ่มีผู้ใดอยากป่วย แล้วก็บ่มีผู้ใดพร้อมที่สิป่วยอีก พร้อมแล้วเด้อที่สิตาย ก็บ่มีผู้ใดพร้อมที่สิตายอีก มันมีอยู่บ่คนพร้อมที่สิตาย คนเด้ นะ เป็นจั่งซั้น ฉะนั้นให้มันได้โรคบ่ เอิ้นว่าโรคไม่ช้ำธรรมไม่เสีย เนี่ย สละเวลามาแค่นี้ แค่ว่าชั่วโมง 2 ชั่วโมงแค่นี้เอง มันปราศจากการงานพอแฮงแล้ว ถ้าถิ่มคือถิ่มออกไปเลยอารมณ์โลก หันเข้ามาทางธรรม น้อมจิตเข้าไป เพื่อที่คิดพิจารณาตามในการได้ยินได้ฟังธรรม น้อมเข้ามา มันคอยรู้ คอยเห็น คอยเป็น คอยไปดอก การงานต่างๆ เนี่ยสิคอยสะดวกขึ้น การเงินต่างๆ ก็มีมาเรื่อยดอกนา แนวหมู่นี้ แนวบ่เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นา หลายๆ อย่างที่เฮาบ่เข้าใจ ฉะนั้นต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง มาฝึกมาหัดเอา <coughs> มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายดอก หากร่างกายบ่แข็งแรงหั่นเนาะ ยายคูณ มันก็คาแต่ป่วยออดๆแอดๆอยู่ในหั่น มันจะเอาไปหยัง หาเงินมาทั้งชีวิต สุดท้ายแล้วก็เอาเงินที่หามาทั้งชีวิตไปรักษาชีวิต ไปซื้อสุขภาพแข็งแรงขึ้นมาคือเก่า เอาไปเอามามันบ่คืนมาซ้ำ เพราะว่าบาปมันเต็มอยู่ในหั่น เจ้ากรรมนายเวรมันก็เต็มอยู่ในร่างกายอันนั้นแหละ กินเข้าไป กินเข้าไป ตายซ้ำ เลยบ่ได้เห็นธรรม เลยบ่มีทางเฮ็ดให้เจ้าของสิไปสวรรค์หรือว่าพ้นทุกข์ไปได้ ส่วนมากเขาบ่เชื่อ บ่เชื่อก็เรื่องของไผของมัน บ่ต้องไปเบิ่ง อย่าไปเอาความดีหรือความเลวจากสายตาผู้อื่น แล้วแต่เขาสิมอง เป็นสมบัติเขา คือเฮามองคนอื่นตะกี้แหละ เฮามองว่าเป็นตาซัง แล้วเฮาก็วาดภาพหยีหน้าหยีตา ตาเหลือกตาแดงขึ้นนั่นแหละ จะไปเอา ถ้าเฮาได้ฟังธรรมแล้วย่อมมีเครื่องเทียบเครื่องเปรียบ ในการตัดสินใจ ขี้เกียจก็มา ขยันก็มา จั่งซั้นล่ะ มีแต่ความฝืนกับฝืนเด้ จั่งสิได้ บ่ซั้นเพิ่นว่าทวนกระแส ทวนกระแส ว่ากระแสแห่งของกิเลส กระแสของความอยากนั่นเอง เอา อดเอาไว้มื้อนี้ว่า มันบ่แม่นเรื่องคอขาดบาดตายย้อนนั่นนะ ดันมา เรียกว่า ให้ดันมา ฝืนมา จนว่ามันชิน มันสิค่อยชินไปเองดอก แต่ตะกี้เฮาบ่เคยสวดมนต์ได้ เฮาว่าไปว่ามา มันก็ยังได้ เนี่ย ขึ้นอยู่กับการฝึก ความฝึกหัด ความเพียร ความอดทนอิหยังต่างๆนั่นแหละ ปฏิบัติธรรมได้อิหยังหลายยิ่งกว่าเฮาคิดอีกเด้อ บ่แม่นธรรมดา โรคภัยไข้เจ็บก็ค่อยมารับหายไป จากที่หนักก็กลายเป็นเบา หนทางของชีวิตที่เคยสับสนวุ่นวาย มีแต่ความอยากได้กับอยากได้ พอมาได้ยินฟังธรรมแล้วมีข้อเปรียบข้อเทียบ มีวิธีดับ มีวิธีปลง มีวิธีวาง นั่น ตั้งแต่กี้มีแต่อยากได้กับอยากได้ ไปหาผู้ใดก็เอาโลกกับโลกแก้กันบ่ได้ดอกนา โลก ปัญหาโลกสิแก้ปัญหาให้กันบ่มีทางก็แล้วกัน มีแต่ธรรมเท่านั้นแก้โลกได้ นั่นแหละจั่งว่าความอยากกับความอยาก มันสิไปแก้กันได้จั่งใด ต้องเอาความบ่อยากที่มาแก้ อย่างน้อยๆ เฮาก็ฮู้หนทาง ปฏิบัติธรรมทั้งเบิดนั่นแหละ ล้วนแล้วแต่เป็นสมบัติของเจ้าของเด้ บ่ได้เป็นของผู้อื่น พุทธศาสนาบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับไผ ผู้ใดน้อมนำเข้าปฏิบัติก็มีความสุขเย็นใจกับบุคคลผู้นั้น บ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพระเพิ่นสิดีใจเด้ พระพุทธเจ้าก็สิดีใจเด้ มันก็บ่ได้เกี่ยวกัน เพิ่นบอกแนวทางสั่งสอนเอาไว้แล้ว พวกเฮาสิเดินหรือบ่เดินเท่านั้นเอง บาปกับบุญเอาให้กันบ่ได้ คนเฮาบ่ได้เป็นไปตามคำให้พรหรือว่าสาปแช่งใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ให้คิดเบิ่งดีๆ ขึ้นอยู่กับการกระทำของเจ้าของล้วนๆ และ <coughs> จั่งว่าแต่ละคนแต่ละคนน่ะ ลองหันหน้าเข้ามาศึกษาอย่างจริงจัง จริงจังแค่มื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ก็มีผลมหาศาลนา บ่หาแต่มาเบิดมื้อก็ได้ จั่งว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วทุกคนสิเข้าใจชีวิตดอกว่า เกิดมาเพื่ออิหยัง หากินคือไก่นี่บ่ เขี่ยกินสืบพันธุ์ไปก็ตายไปนี่บ่ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นไก่คือเก่าหั่นแหละ เป็นไก่หมูหมาตามการกระทำของเจ้าของเฮ็ดไว้ จิตติดที่ไหนย่อมไปเกิดที่นั่นนะ แล้วก็ติดคำว่าความคิดและความรู้สึกของเฮาที่เฮาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันมีภาพ และให้สังเกตโลด มันสิมีภาพจั่งซั้นจั่งซี้ ผูกพันเข้าไปลึกซึ้งในผัสสะอารมณ์อันนั้นแหละ ผัสสะอารมณ์ ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้น่ะ นี่แหละมันเพลินอยู่ บ่ได้จักว่าเฮาตายยามใดสิไปเกิดเป็นอิหยังอิหยังก็บ่รู้ล่ะ ในแต่ของคิด มื้อหนึ่งผู้ใดจำความคิดเจ้าของได้เอา นั่น บ่มีผู้ใดจำได้ดอก ถ้าคนฝึกหัดปฏิบัติธรรมมันสิจำได้ ก็คือว่ากูคิดตั้งถึงพระพุทธเจ้านี่แหละ นั่น คิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงพระธรรม คิดถึงพระสงฆ์ วนไปวนมาตลอดจนเท่านั้นหลับ ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนนอนหลับ นอนหลับแล้วก็ยังคิดไปอีกก็ยังได้ ร่างกายมันนอนหลับ มันก็ฝันไปหาพระพุทธเจ้ามันก็มี <laughs> แล้วมันมีเบิดนั่นแหละ อิหยังก็ดี หาไปซ้ำนั่นแหละ หาไปซ้ำตายนั่นแหละ อิหยังไผก็ดี แต่ว่าก่อนที่สิตายเนี่ย วางหลายๆอย่างให้มันเป็น ให้มันเข้าใจ ถ้าบ่มีธรรมะ รับรองว่าทุกคนนี่แหละ เห็นบ่ คือเฮาเห็นต่างประเทศ สู้กันอยู่พอส่ำนั้น จักแม่นอิหยัง หาหม่องวางจิตวางใจก็บ่ได้ ที่เขาบ่นับถือคำสอนอันนี้ มีแต่ความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น อยากมีแต่อำนาจบาตรใหญ่เด้ แต่สุดท้ายแล้วก็ตายไป แต่ว่าบ่ได้รู้เด้ ผลของกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้ สิได้ไปเกิดเป็นหยังเป็นหยัง ก็เกิดในสิ่งที่ตัวเองคิดนั่นแหละ ฉะนั้นพวกเฮาพยายามรู้เท่าทันความคิดให้ได้ สังเกตจิตก็คือสังเกตความคิดของเจ้าของ ในความคิดของเจ้าของย่อมมีอารมณ์ความรู้สึก นั่นแหละคือความยึดน่ะ อย่างน้อยๆ ยึดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีอารมณ์ความรู้สึก อยากอยู่นำพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้าดีใจนิ่มนวลสิบ่ดีกว่าบ่ อันนี้คิดเรื่องหาเงินใช้หนี้ ลองเบิ่งดูเอา มันสิบ่ร้อนรนกระวนกระวายโลดนี่ เทียบแนวมันเห็นง่ายๆ นี่ สิ้นเดือนแล้วแม่งกูจะเอาหนี้ไส เงินไสน้อ ใส่ ธ.ก.ส. น้อนี่ เอาแม่ คิดได้บ่นี่ คิดไปยืมผู้นั้น คิดไปยืมผู้นี้ เบิดหม่องยืม คิดหาของที่มีอยู่ไปขายซั่นตั๊ว มันมีอยู่ส่ำนั้นแหละ แล้วก็เร่าร้อนกระวนกระวายอยู่หั่น บ่มีทางออกจากทุกข์ได้ดอก ถ้าบ่มีธรรมของพระพุทธเจ้าเข้าไปแทรกซึม แล้วทุกๆ อย่างสิค่อยผ่อนคลายไปเองดอก จั่งว่าปฏิบัติธรรมได้อีหยังมาก ยิ่งกว่าเฮาคิดซะด้วยซ้ำไป สุขภาพก็ได้คืนมา บ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาละนา บ่เจ็บบ่ปวด สุขภาพจิตเด้เป็นไงเนี่ย ก็มีวิธีปล่อยปลงวางของมันเอง แม้สิตัดบ่ทันขาด มันก็มีหม่องระงับดับของเจ้าของนา เป็นช่วงเป็นวรรคเป็นตอน จะว่าขยันก็มา ขี้เกียจก็มา ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็ทำ จักว่าล่ะ ในชีวิตนี่บ่มีอิหยังสิดีเท่ากับการปฏิบัติธรรมหรอกนะ มันก็สูงสุดอยู่นี่แหละวะ ดังนั้นรวยก็หาแล่นหาพวกรวยแบบบ่มีธรรมเด้ ติดต่อหั่นติดต่อนี่ หาไปหามาก็สุดท้ายก็ตายปะอันนั้นแหละ ตายไปกับความอยาก เป็นผีเป็นเปรตไป เพราะว่าเขาบ่ได้รู้ดอก แต่พวกเฮาถ้ามันรู้แล้ว รู้เงื่อน รู้ปม รู้ปลายมันแล้ว พยายามดับด้วยตัวเองนั่นแหละ ก็คือมาฟัง ผู้ใดอ่านแล้ว หรือบ่มาอ่านแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮือนก็ได้ แต่ว่าอยู่เฮือนนี่เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง ย่อมมีความกังวลเร่าร้อน เดี๋ยวก็ผู้นั้นมาหา เดี๋ยวก็ผู้นี้มาหา เดี๋ยวก็ลูก เดี๋ยวก็ผัว เดี๋ยวก็เมีย อยู่พอส่ำนั้นแหละ เดี๋ยวก็แหงนแหงน เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวก็บีบแตรเป๊กเป๊กปากปาก เอ้า มันบ่ได้กายวิเวก ถ้ามาสถานที่แห่งนี้มันสิมีกายวิเวก ทุกคนก็ตั้งจิตตั้งใจมาระวังปาก ระวังใจนำกันเบิดนี่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน บ่ได้มีความกังวลว่าผู้ใดสิมาสะกิดเด้ ถ้านั่งสมาธิแล้ว ถ้านั่งสมาธิอยู่บ้านเด้ คราวเดียวลูกก็อีแม่ เออล่ะ ก็ได้ไปให้มัน นั่นแหละ แพ้ เห็นบ่ เป็นจั่งซั้น คราวเดียวกับผัว คราวเดียวกับเมีย คราวเดียวกับพ่อกับแม่ กับลูกเต้าเหล่าหลาน ผู้นั้นผู้นี้มาเอิ้นนั่นเอิ้นนี่ไป เป็นไปจั่งซั้นก็แล้วกันนะ หาความสงบบ่ได้ ถ้าเฮาเข้ามานี่น่ะ มันสงบแล้ว เว้ากันก็เว้าเรื่องธรรมะอยู่ มันสงบแล้ว ถ้าเห็นพระเพิ่นย่างมาจั่งซี้ เซาๆ นะ มันก็เป็นจั่งซั้น มันก็สำรวมระวังตัว นี่ มันก็เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ สถานที่มันสัปปายะ อยู่พุ้นมันบ่แม่นเด้ มันสับมุนอะยะ อยู่พุ้นน่ะ ในบ้านในเฮือนนั่นน่ะ แม่นบ่ ยายทองหวด ยายทองหาด มุนอะยะอยู่หั่น เจ้าจะว่าเจ้าแน่นะ <coughs> นั่งอยู่เฮือน คอยระแวงระวังแต่ผู้นั้นผู้นี้สิมาเอิ้นคือเก่า นั่น จิตมันสิระวังแต่ผู้อื่นมาเอิ้นเด้ เป็นจั่งซั้น แม่นบ่ พวกเจ้าเป็นบ่ เอ้า และถ้าวางบ่ได้จริงๆ นั่นน่ะ บัดนี้ถ้าเขามาเอิ้นแล้ว ว่าบ่แม่นเรื่องสำคัญ ก็เกรงใจเขาอยู่เด้เนาะ อุ้ย จั่งซี้ก็มาเอิ้นกูเนาะ เนี่ย ก็ลงไปหาเขาคือเก่า ย้านเขาซัง <laughs> เป็นจั่งซั้น แม่นบ่ล่ะ เกรงใจอยู่ จั่งว่าหลายๆ อย่าง ถ้าเฮามาในสถานที่นี้คือมันพร้อม มันเตรียมมาแล้วนี่ มากับเขาพวกเดียวกัน ถ้านั่งสมาธิลงไปแล้วก็บ่ได้ไปพะวงพะวังว่าผู้ใดสิมาสะกิดข้าง มีแต่ผี ถ้าสิสะกิดกันนะ ที่เขามาเยือนในนิมิตนั่นแหละเนาะ เขามาเอาบุญ ก็จั่งซั้น แต่บ่เห็นบ่เชิญเขามาเอาบุญอยู่ เบิดเลย ตลอดอนันตจักรวาลหาที่ประมาณบ่ได้นะ มา ผู้ใดอยากได้ก็มา บ่อยากได้ก็ซ่างแม่มัน ยากหยังหวา แม่นบ่ล่ะ เว้าจั่งซี้มาแต่เก่าเด้อล่ะ เอาไปพอเมื่อ
สาธุ